มาเริ่มกันที่ตำแหน่งแท้งก่อนครับ เริ่มตัวแรกก็คือ Bruce Banner อันนี้จริง ๆ แล้วในซีซั่นที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป็นตัวที่โดนแบนเยอะมาก ถ้าเป็นก่อนๆผมก็จะให้มันอยู่ meta แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีหลุดแบนค่อนข้างบ่อย แล้วคนก็อาจจะไม่ได้นิยมขนาดนั้นแล้วด้วยอ่ะคือผมเลยมองว่ามันเก่งมากกว่า แล้วก็โดน nerf team up ไปล่าสุดด้วยเนาะแล้วตัวมันก็เล่นค่อนข้างยากสำหรับผู้เล่นทั่วไปด้วยนะครับตัวต่อมากัปตันอเมริกาครับอันนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเฉยๆคือได้รับ buff มาเยอะก็จริง แต่ว่าตัวของกัปตันเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเน้นก่อกวนแผงหลังอะไรแบบนี้มากกว่า ตัวต่อมา Doctor Strange นะครับอันนี้ผมมองว่า meta เลย คือต่อให้โดน nerf เลือดไป 50 หน่วยอันนี้ผมว่ามันมีผลแหละ แต่มันก็น้อยมากๆ ด้วยความสามารถที่มันหลากหลายแล้วก็เก่งมากๆเลยในแทบจะทุกอย่างเลยนะครับความสามารถในการ TP นี่น่าจะเด่นที่สุดแล้วเพราะว่ามันพลิกเกมได้บ่อยๆ เลย เพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไง meta แน่นอน ตัวต่อมา Groot ครับ อันนี้ผมมองว่าก็เป็นแทงที่เก่งอีกตัวหนึ่งเนาะ คือ damage ก็ดีระยะค่อนข้างไกลด้วย แล้วก็ulti สามารถ combo ได้กับหลาย ๆ อย่างเลย ตัวต่อมาคือแมกนิโตครับ อันนี้ผมมองว่า meta แน่นอน <laughs> เล่นแบบเจอบ่อยมาก ๆ แล้วในแข่งคนก็หยิบแมกนิโตกันเยอะ ที่สำคัญคือ comp แบบ double shield เนาะสอง tank Doctor Strange คู่แมกนิโตอันนี้ก็นิยมมาก ๆ อีกเช่นกัน ความสามารถเก่งอยู่แล้วแทบจะทุกด้านเหมือนกันนะครับเพนนี่อันนี้ผมมองว่าเฉพาะสถานการณ์มาก ๆ เลย คือตัวมันไม่ได้ไม่เก่งนะ มันเก่ง แต่ว่าในเฉพาะสถานการณ์จริง ๆ มันมีโอกาสได้เล่นค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วต้องเป็นคนที่main เพนนีเป็นหลักด้วยถึงจะได้เห็น ตัวต่อมาคือตอนะครับ อันนี้ผมมองว่าก็เป็นแท้งอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆ มันจะเล่นคล้ายๆ off tank อ่ะ คือคุณไปไหนก็ได้ ปัญหาเดียวของตอคือคุณเล่น solo tank ยากมากๆ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าทีมคุณไม่มีแผงหน้าในการยืนนะครับทำ damage นู่นนี่นั่นแยกไปเล่นเนาะ team up ถ้ามีเฮล่าที่ช่วงนี้ไม่ค่อยโดนแบนแล้วด้วยนะ ก็มีโอกาสได้เกิดทันทีเลย แล้วความสามารถของตัวตอเองก็ถือว่าเก่งมากๆ แล้วที่สำคัญคือ ulti ก็ใช้ force ulti support ได้ดีมากๆอีกเช่นกัน